เอาวางลงวางลงวางหาพระเขากินซอยกัน กินน้ำกันเออวางลง อืมอันทุ่งเข้าเห็นเห็นอันละข้างพี่น้องก็เลยได้ใส่คนละอัน เออพลอยมา ไม่ใช่พลอยเรียกเพชรสิลูกเพชรมา เพชรมาอืมเพชรมากิน เพชร มาช่วยหน่อยน้องเพชรพี่ร้องไห้มาช่วยหน่อย มามาช่วยหน่อย พี่ร้องไห้แล้วลูกพี่หน่อย โอ้ ร้องไห้นะเออเออ เออ ไหนทำยังไงมันมันจะเอาไหนไหนทำยังไง บอกก้อนนี้ยัง กบน้อยเมื่อคืน เมื่อคืนอย่ากินหวกวางสิล่ะกินกบน้อยแน่พะนะกินกบน้อยแน่พะนะ <laughs> หายแล้ว ไม่ได้เก็บที่นอนเลย ฮะ เรายังไม่ได้เก็บที่นอนเลยวันนี้ เดี๋ยวยายหา